ต่อนนี้ไป <c oughs> ขอบรรดาท่านพระบิิ์สมณีทั้งหลายและญาติโยมบาสกกุมบาสีกาฟังกฎข้องกรรมเรื่องนรกกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องเอเวจีมาหานรกอีกเพราะว่านรกคุ้มอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน เพราะว่าตามพระบาลีท่านไม่มีมาถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็จะกลายเป็นเทวทัตเพราะว่ากลายเป็นคนอากตันยูไม่รู้คุณพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็ไม่อยากจะไปอยู่อเวจีเช่นท่านเช่น,ชนท่านพระเทวทัตกโกกาดิกะเป็นอันว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดไว้ในพระบาลีก็เรื่องเก่าคือปลาชื่อว่ากัะปิละความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่นแต่ว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์สักทุกองค์หรือว่าจะไปพรหมโลกกันหมดแต่ส่วนใหญ่จริงๆท่านไม่ได้ไปสวรรค์กันไม่ได้ไปพรหมแล้วไม่ได้ไปนิพพานจิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปเอเวจีมหานรกเป็นส่วนใหญ่ <c oughs> เนงมีในความท่านยะทราบได้ตามจริยาของท่านกะปิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่ว่าน,นี่เรื่องไรภูมิก็ต้องมาเล่าให้สู่กันฟังความมียูว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลีมาอ่านเลย <c oughs> คราวก่อนล่อกันปนเปลี่ยนปนเปลี่ยน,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 นไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไรคิดว่าพระเจ้าพิมีสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าประสเสณทธิโกศลบ้าง <c oughs> อยู่ในประเทศตะวันมาหาวิหารทรงปรารบปราชื่อว่ากปิละจึงได้ทรงตัดพระธรรมเทศนาว่า มนุสัตว์ชัสะเป็นต้นความเรื่องนี้โดยย่อมีว่ามีนาดีแต่การมีท่านผู้เป็นพี่น้องสองคนดีกันเกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบริมานสาชันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระน,นามว่าพระพุทธกสพปรินิพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาออกอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บทในเวลานี้ <c oughs> แต่ได้ว่าทั้งสองพี่น้องนั้นคนพี่ชื่อว่าโสธนะคนน้องชื่อว่ากัปิละ <c oughs> ส่วนบรรดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปัน,นาปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้วมารดากับน้องสาวก็ตามบวชเป็นพิสุนีด้วยครั้นได้อสองพี่น้องบวชแล้วต่างก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปชาพอาเรานึความย่อวันหนึ่งท่านแนวสองก็ถามอุปชาว่า ธุระคือกิจที่ต้องพึงทำในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างท่านบุญวิชาก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่างคือคันธาธุระอย่างหนึ่งและมิปัสสุนาสุระอย่างหนึ่ง <c oughs> สำหรับคันธาธุระก็ได้กิจได้กิจการงานคือหนึ่งการศึกษา หาความรู้ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัยแล้วก็ทำกิจการงานเป็นพาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทำการงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันธุระก็เป็นอาเีอนิสงส์ใหญ่แต่วิธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระ ได้เกินได้แก่การเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตประหารเพื่อความพ้นทุกข์เมื่อท่านโสทนะได้ฟังพระปราชากล่าวอย่างนั้นก็ขอกราบเรียนว่ากระผมเป็นคนมีอายุมากแก่แล้วขอรับ <c oughs> ขอศึกษาในด้านวิปัฒนาธุระพระอุปชาก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอาราตผลความจริงก็สอนไม่ยากรู้จักวิธีทำจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าระการตามสมควรแล้วก็พิจารณาอริยสัตัดขั้นห้าเป็นสำคัญ ในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในขันหา้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกันสำหรับน้องชายชื่อว่ากปิละคิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันธุระเมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกันท่านโสธนะศึกษาในด้านวิปัสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ช้าก็ได้สำเร็จอาราหารตตผลสำหรับท่านกปิละพิกุน้องชายก็ศึกษาในด้านคันธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ชาก็จบพระไตรปิดกเป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบคนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์แต่ทว่าอีกคนหนึ่ง จบโดยณในฐาน,นะเป็นเสียกระดาษแต่ความจริงเสียกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ถ้าจบเสียกระดาษแล้วปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มากแต่ได้ว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านกปิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเยนยอ ว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในในการในคำสอนคือในคำพีต่างๆก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามากต่อมาลาบสการะก็เกิดเมื่อลาบสการะเกิดก็มีการเมาในลาบสการะนี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าลาบยองทำต้องฆ่าคนเลว เพื่อลาบสากาละนี่เป็นฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาบสากาละขึ้นมาก็มีความเมาในลาบเป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมากเมื่อเป็นอย่างนั้นปรยกฏว่าไม่ช้าท่านกปรละก็เมามันก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร คือที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทำสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าควรจะทำเธอก็ไม่ทำคัยคันนี่ว่าคัยคันพระธรรมวินัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์นั่นหลายที่มีความรู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟังกล <c oughs> ับอ้างแอบ อ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนเง่าประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟังเมื่อพระทั้งหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสทนะที่อยู่ในป่าท่านโสทนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทน,นงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรนเสริญเย็นอยอจากชาวบ้านบนบรรดาพระที่ไม่รู้อะไรเป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอาหารหันต์ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้วก็แล้วก็ขับไล่บอกว่าหลงพี่นมนต์ไปป่าเถอะเป็นพระแก่บวชเข้มาแล้วก็โง่เง่าง้มงะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่ไปนั่งหลับตาอยู่ในปา่าไม่มีความรู้อะไรจงออกไปซะจากที่นี้จะมาจะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่านเป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความคำปรามาสจากน้องชายอย่างนั้นท่านก็กล่าวว่าคุณความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสืบอายุของพุทธศาสนาแต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเลวสามจะกลายเป็นทำลายพระศาสนาให้พินาศไปท่านก็ไปละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสทนะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรจะรู้กรรมของคุณในเมื่อวาระนั้นมาถึงท่านก็กลับเข้าป่าแล้วก็ไม่มาตักเตือนแล้วจะเตือนเขายัางไงล่ะคนที่ลงโง่เมามันไม่ได้ลาบเสกการะเมามันไม่ได้คำยันยืนนง่ย่อยสรรเสริญเยินยอแบบนี้เรียกวราชื่อว่าเป็นคนตาบอดเสียแล้ว ต่อมาภายในไม่ช้าก็ปลายกฎว่าอายุการผ่านไปคนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสธนะพี่ชายนิพตายแล้วก็ไปสู่พระนิพพานผมว่าตายนะเพราะชาวนะบ้านเขาว่าตายกันท่านมรณะภาพไปแล้วท่านก็สู่พระนิสู่พิพานสำหรับท่านกบิละพิขโคก็ดี นางสาธนีผู้เป็นมารดาคนดีซึ่งเป็นพิษุณีเหมือนกันนางตาบรรณายคนดีซึ่งเป็นน้องสาวสมัยที่พระท่านหลายท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชายนางพิษุณีทั้งสองก็พากันโกรธด่ดาว่าบรรดาพิสุงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นช่วยกันดา่าท่านกบิละก็ดา่าด่าพระอื่น นางสาธนีกตาบันนาก็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายด่าอานิสงส์แห่งการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาิศย,ยาตน <c oughs> นี่วิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้นวิสัยคนเลวนีนย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอกุศลพระอื่นให้คำตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธหาว่าพระท่านหลายแล้วนั้นอิจฉาทิศิยาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพราเห็นว่าพระพี่ชายหรือว่าพระลูกชายมีลาบสการะมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิจฉาทิศิยาอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นทัศนนะของคนเลว คนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขาจะเลวตามด้วยช่วยกระพือความเลวให้มากขึ้นเดิมยอนาจของกิเลสเมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่อเวจีมหานรกด้วยกันดังสามคนนี่บรรดาท่านทั้งหลาย่ต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดี <c oughs> แต่ก็อย่าลืมนะ จงพากันรักษาความดีมเ,เหมือมนเกลือเมือไวเหมือนเกลือรักษาความเค็มถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาบอย่าเมาในสรเสริญอย่าที่จะสงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะกล่งแกล้งเราถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขากล่งแกล้ง ถ้าถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขาไม่ได้ดินทาว่ารายดอกไอแบบวัวส้นหลังหวะเ็าเรียกว่าแบบวัวส้นหลังหวะไทยเขาจะคุยกันที่ไหนเขาจะเขาจะคุยอะไรกันก็ตามเขาะปร,ารบถึงใครก็ตามก็คิดว่าว่าตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกับสองหญิงแล้วท่านกับปิละ เมื่อคนพระท่านมาปรารพบว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทําอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาทศยาถ้เห็นว่าตนมีลาบมากมีคนนับถือมากพระหาว่าพระดีดีอิจฉาทศยาเสียอีกผลอย่างนี้ผมว่าคงไม่มีในสำนักของเราเพราะปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไป เพราะมันเป็นมีสัยของสัตว์นรกเรื่อดูตัวอย่างเทนกประกับนางสาธนีกับนางตาปนาแค่ที่ผมพูดเนมีมจชินดานะเพราะว่าเป็นมีสัยของสัตว์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้นหนึ่งติดในลาบสองติดในบริวารสปากไรสี 4. ใจเสีย แต่จะขึ้นต้นกันจริงๆเพราะว่าใจเสียเวลานั้นวิสัยอรหันยังมีอยู่มีพระอรหันยู่มากแต่ก็ตนเองไม่สนใจทำแต่เพียงโลกีวิสัยกล่าวคือศึกษาได้เพียงปริยัตแล้วก็ดัดแปลงธรทมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติดในลาบติดในคำสเสริญ มีอารมณ์อิจฉาติสยาบรรดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพาาระหนานกล่าวปรามาตรพระหนตนปัจจัยเช่นนี้นั้นเป็นปัจจัยข้อเวจีมหานรกบรรดาพิสุปสมาเนนทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วยช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันถ้าเห็นว่าจะทำามมีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้น เมื่อตบมนรกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดรก็ปรากฏว่าท่านกบิละไว้ไม่แนวเวจีทั้งหมดขึ้นมาเกิดในศาสนาองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาวันหนึ่งบรรดาลูกชาประมงเล่งกันพอหายเหนื่อยก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกรดเป็นทอง บรรดาพ่อแม่ก็ดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลาเกรดเป็นสีทองและปลาสีทองนี่คงจะมีราคามากถ้าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาควรเจตถวายพระราชาแล้วก็ประเชตวันนีพระราชาหินจะราานต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมิสาร เป็นอนวุวาไปถวายพระราชาพระราชาไม่ได้ทราบแล้วจึงได้พาก,ก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม่งครุ่งเหมือนวจารละตลบอบอวนไปหมดจึงคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้นำปลาตัวนี้ชี้กวีละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหารแล้วกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิตมาณว่าพันเตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าเพราะเหตุใดปราณี้ยังมีสีเหมือนทองคําแล้วว่าเพราะเหตุไรจะมีกลิ่นปากเหม็นพุ่งออกอตลบแบบนี้ในเวลาอ้าปาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีตากาตัดว่ามะามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบาพิตรพระราชาสมภาราณีชื่อว่ากะปิละพิโุเป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินยัยมีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกสก ผูกความทยานอยากในลาบครอบงำด่าบริพาทพิสุผู้ไม่ถือคำของตนนี่เรียกว่ามีความอยากทะเยอทยานในลาบสการะอยากได้ลาบมากแล้วก็ด่าบริพาทบรรดาพิสุที่ไม่เชื่อความฟังตนที่ว่าตนน่ะเป็นคนรู้ตนน่ะเป็นคนพิเศษ <c oughs> ไม่มีใครดีเท่าตนแต่พูดอะไรตนจะต้องเชียอทำลายพระศา,าสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามว่าพระพุทธกสบ <c oughs> ให้เสื่อมทรามลงนี่จำให้ดีในวันาท่านหั่งหลนะอย่าเมาในลาบเสกการะและก็อย่าท่านงตนว่าเป็นผู้วิเศษ เราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมาโลกเชตจงตัดความเมาในลาบตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำมันเสริญตัดความเมาในกามาสุขอันนี้มันปรากฏชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเราถ้าเราทำอะไรขึ้นมาแล้ว้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทำตามจริยาในพระพุทธศาสนา ใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในการกระทำของตนมิเช่นั้นผลก็คือจะได้อย่างท่านกัปปิลาะพิกุ <c oughs> แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าเขาก็ไปเกิดในเวจีมหานรกติกรรมนั้นบัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเสียแทงผลของกรรมก็ระะว่าเธอบอกพระพุทธวจนะ กล่าวคำสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ่งการนานนี่ที่มีริงได้อัตภาพมีสีเกล็ดของตัวนเหมือนทองคำนี่ผลที่การสอนทำด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคำสวยนี่คนบอกทำนะจะมีรูปร่างสวยในชาติหน้า แต่เพราะความระยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาบเมาในคำดลเสริญเมาในบริวารมีจิตอิจฉาดิริยาบรรดาพระสมท่านหลายที่เข้ามาตักเตือนดาว่าท่นทนหลายเหล่านั้นจึงมีปากเหม็นกลิ่นเหม็นเมือนอุจาระ พระองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธดีกาตัดต่อไปว่าพระมหาบาพิรอาตมาจะให้ปลานีนโพดจะเอาไหมราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการพระพุทธเจ้าขา่าลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตัดว่ากะปิละดูก่อนปลา เจ้าชื่อว่ากัปปิละใช่ไหมพระราค์ก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหนพระราก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากเอเวจีมหานรกพระเจ้าค่ะพระศาสนดาจ,จึงถามว่าพระโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหน รายก็ตอบว่าพระโสนะมีชายไปบรินิพานแล้วพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบระมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดถามต่อไปว่ากนางสาธนีมารดาของเจ้าเวลานี้ไปไหนรายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในเอเวจีมหานารกพระพุทธเดียวค่ะ ถ้ะาศาสนาทรงรัดถามว่านางตาปันานนงสาวของเจ้าไปไหนประก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเกิดจูน,นเวจีมหานรกพระเจ้าข่าพราศาสดาสทรงรัดถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกบวีระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาฆ้าต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าพู้เจริญพระพุทธเดียว่าถ้าพระพุทธเจ้าตายจากที่ปลาไปความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสู่วเวจีมหาน,นุกดังเดิมเมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจครอบงำในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกลุ้มใจเอาจึงเอาศีรษะฟาดเหลือทำการละตายแล้วในทันทีทันทีทันใดมาตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนนั้นหลายได้ฟังก็สลด,ดใจอย่างยิ่งนี่แหละบรรดาท่านพิสุทธิสมณเนทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมารับฟังเรื่องราวข้าเวจีมหานรกก็จึงจำไม่ด้วยช่วยกันจำ หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลานที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาก็ขอยเขาบวชด้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็ย้ายเขาบวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากําลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านค้นด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกอเวจีมหานรกแต่พระดาพระเน่ลงอเวจีมหานรกพระอิชาฤษียะพระพระมัมเนรเมาในลาบเสการะคือร่โลยมากอยากได้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมความจริงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบธรรมแล้วสอนธทมเขา เมื่อก็ให้แล้วมันโดยชอบธรรมแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบทมเห็นว่าลาบสการะมากจึงท่านนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษแล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมจโลกเชษฐ์ไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้รู้ว่าเดียวพระท่านหลายท่านหาว่าโลบมากแต่เขารู้ว่าโลบมันก็อย่าเสียคนก็จําเป็นท,ที่ต้องดัดแปลงคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่งความโลภเป็นปัจจัยให้ท่านกะปิละลงอเวจีแล้วมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่รายการที่สองความเมาในศักดิ์ศรีรายการที่สามความอิจฉาย้ิยยาที่จิตมีดาบรรดาพระทั้งหลายที่ตักเตือนด้วยดี เป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สองอรบรนดาท่านอย่างายเรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันเพราะในวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรภูมิจำเป็นต้องมาเล่าใหม่เข้าใจว่าที่พูดไว้นในวินัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้จึงขอมาซ้าใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพราะธรรมวินยัยไว้ ถ้าจิตใจของท่านยังห่างบารมีสิบยังห่างจารณะสิบห้านี่ความจริงผมว่ามีอยู่นะที่ห่างจารณะสิบห้ายังมั่วตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามระง,งับใจเขาไว้ยังไงยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สิกออกไปใช้จากเขตพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าในภาษาก็ไม่เป็นรายสิกได้ ม่ฉะนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกัปปิละกนางสาธานีตาปนาเป็นตน้นอาราบัรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลเวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องข้าวเวจีมหานรกวันหลังฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี